สวัสดีครับพบกับรายการทรันเทนลงทุนทองครับบ่ายวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่ผมพีพีรพงศ์ครับวันนี้รับหน้าที่แทนคุณเอกพลครับวันนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในส่วนของสรุปภาพรวมราคาทองในระหว่างวันครับข่าวสารนะครับค่าเงินต่างๆนะและรวมไปถึงในส่วนของกรอบการลงทุนทองคำแท่งค่ำคืนนี้นะครับว่า ค่ำคืนนี้มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับไปรอซื้อตรงจุดไหนดีนะครับราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่รอซื้อทองนะหรือเป็นฝั่งนักลงทุนอยู่นะครับเทปนี้พลาดไม่ได้ครับ มาเริ่มจากในส่วนของราคาทองคำวันนี้นะครับช่วงเวลาบ่าย 4 โมงครับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทอ้างอิงสมาคมค้าทองคำครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 29,950 ครับขายออกอยู่ที่ 30,050 บาทในส่วนของราคาทองคำแท่งออสซิลิสน้ำหนัก 1 บาทครับ 96.5 รับซื้อคืนอยู่ที่ 29,935 ครับ ขายออกอยู่ที่ 29,974 บาทตรงนี้นะครับอ้างอิงในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกที่ประมาณ 1,790 เหรียญครับโดยราคาเปลี่ยนแปลงระหว่างวันบวก 12 เหรียญนะครับผม มาต่อกันในส่วนของราคาทองเมื่อวานนี้กันครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของกองทุนและค่าเงินสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของราคาทองเมื่อวานนี้ครับทำไฮสูงสุดที่ 1,790 เหรียญครับทำโลต่ำสุดที่ 1,770 เหรียญในส่วนของกองทุน SPDR ครับถือครองอยู่ที่ประมาณ 999.16 ตันนะครับเงินบาทต่อดอลลาร์นะครับอยู่ที่ประมาณ 35.52 บาทนะครับตัวนี้ปรับตัวแข็งค่านะครับตัว Dollar Index ครับอยู่ที่ประมาณ 106.33 ครับตรงนี้นะครับปรับตัวอ่อนค่านะครับมาดูในส่วนของข่าวสารราคาทองคำวันนี้กันครับปัจจัยที่ราคาทองในวันนี้นะครับปรับตัวบวกนะครับก็เป็นปัจจัยในเรื่องของการที่ตัวสกุลเงินครับปรับตัวก่อนค่านะครับหลังจากที่ตลาดนะครับจะโฟกัสในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อพรุ่งนี้นะครับผมในส่วนของข่าวสารนะครับก็คงเป็นข่าวสารในเกี่ยวกับการกังวลเกี่ยวกับภาวะอัตราเงินเฟ้อและภาวะสงครามนะครับหลังจากที่ประชาชนครับในแคว้นเคอร์ซอนและซาโปริเซียนะครับของภูมิภาคโดเนตสนะครับทางตะวันออกของภูมิภาคลูฮันสก์ของยูเครนนะครับจะจัดทำประชามติเกี่ยวกับการแยกตัวจากยูเครนนะครับเพื่อผนวกรวมเข้ากับรัสเซียครับอาจจะทำให้ตรงนี้เองครับทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยอาจจะใช้มาตรการคว่ำบาตรเพิ่มขึ้นครับและอาจมีความเสี่ยงที่จะสู้รบและจะขยายวงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เองครับปัจจัยทองก็เลยบวกในช่วงนี้นะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับนับว่าในช่วงนี้นะครับเงินบาทช่วงนี้นะครับแม้ราคาทองคำในตลาดโลกจะปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ตามนะครับจะ 1,800 อยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาทองยังไม่ไปไหนเลยครับมีหนำซ้ำ ราคาทองคำในประเทศได้ปรับตัวย่อลงไปด้วยซ้ำไปนะครับล่าสุดก็หลุด 30,000 ไปแล้วนะครับในส่วนของเงินบาทนะครับก็นะครับทยอยปรับตัวแข็งค่านะครับเนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะวันที่ 10นะครับจะเป็นวันที่นะครับ มีการประชุมของกนง.นะครับผมซึ่งวันพรุ่งนี้เองนะครับบรรดานักลงทุนคาดกันว่านะครับทางกนง.เองเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ครับ ทำให้แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อลดลงและค่าเงินบาทมีโอกาสปรับตัวแข็งขึ้นครับฉะนั้นกรอบเงินบาทครับจะอยู่ที่ประมาณ 35.20 ถึง 35.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับผมพรุ่งนี้ต้องจับตาให้ดีครับผมนะฮะแม้ราคาทองจะดีดเท่าไหร่ครับแต่น่าจะโดนเงินบาทกบหมดนะครับผมนะฮะจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่จะรอซื้อแล้วรอจังหวะทองคำในตลาดโลกย่อมากกว่า ใครซื้อไว้อันนี้ <laughs> ทำใจหน่อยนะครับว่าขายออกยากมากๆนะครับผมในภาวะแบบนี้นะครับผมส่วนใครเทรด spot ก็ลอยลำไปนะครับมาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจกันบ้างนะครับพรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับวันนี้ครับมีปัจจัยตัวเลขอะไรที่สำคัญต่อตลาดเงินและตลาดทองบ้างนะครับ วันนี้ตัวเลขโดยรวมครับยังไม่ค่อยมีตัวเลขอะไรที่สำคัญมากนะครับผมนะส่วนใหญ่ตลาดจะไปโฟกัสตัวเลข CPI พรุ่งนี้มากกว่านะครับผมนะที่จะเกิดขึ้นช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับผมนะครับตัวนี้เองนะน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดทองเลยนะครับอย่างไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก่อนที่จะมีการประกาศขึ้นขอโทษนะครับประกาศตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกครั้งนะครับว่า ทิศทางราคาทองนะครับหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับราคาทองถ้าเกิดมีการปรับขึ้นอัตราถ้าตัวเลขนะครับเงินเฟ้อพรุ่งนี้นะครับประกาศออกมาบวกมากกว่า ประมาณ 8.7% นะครับหรือต่ำกว่า 8.7% จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตลาดทองเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาขยี้ให้ฟังอีกครั้งนะครับผมตรงนี้เป็นแผนคร่าวๆเอาไปก่อนนะครับดูว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะครับน่าจะเหวี่ยงไม่มากนะครับผมนะฮะเพราะว่าตลาดไปโฟกัสวันพรุ่งนี้หมดนะครับ จบไปแล้วนะครับในส่วนของข้อมูลทางด้าน Fundamental ในวันนี้นะครับผมนะฮะ ไปรอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมวิเคราะห์และสรุปให้อีกทีนะครับทีนี้มาดูในส่วนของกราฟตัวสกุลเงินที่ส่งผลกระทบต่อราคากันต่อนะครับผมมาเริ่มจากในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์นะครับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับช่วงนี้นะครับยังคงทยอยปรับตัวอ่อนค่านะครับหลังทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยล่าสุดนะครับเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับภาพรวมเลยทำให้ในส่วนของนะครับ ตัวดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับและแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังคงนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะภาพรวมนะถ้าเกิดเราเอาในส่วนของ indicator มาจับนะครับ เป็น Ichimoku Cloud นะครับยังเห็นว่าในส่วนของกราฟแค่แท่งเทียนนะครับยังไม่หลุดสขาลงนะครับผมนะกราฟแท่งเทียนยังอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวตรงนี้นะครับอัพคูโมตรงนี้ฉะนั้นนะครับโอกาสที่นะครับกราฟแท่งเทียนนะครับอาจจะมา test ตรงจุดนี้และอาจจะมีการ rebound กลับไปเหมือนคราวที่ผ่านมาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องขึ้นอยู่ในช่วงของการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยพรุ่งนี้ด้วยนะครับอิงข่าวฟันนิดหนึ่งนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับตัวเงินดอลลาร์นะครับสามารถกลับตัวแข็งค่าได้ไหมหรืออ่อนค่าหลุดแนวรับตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดวันพรุ่งนี้นะครับตัวกราฟแท่งเทียนนะครับของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับทะลุหลุดก้อนเมฆตรงนี้ลงมานะครับอาจจะส่งผลให้ในส่วนของราคาทองนะครับดีทะลุเหนือ 1,800 ไปยาวๆเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมมันเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับผมนะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับเป็นจุดวัดทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นตลาดเงินตลาดทองนะครับ ในส่วนของตัว เงินบาทกันบ้างครับเงินบาทนะครับ ภาพรวมยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่าอยู่นะครับผม ดูจากในส่วนของ time frame day นะครับภาพรวมใหญ่ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับผมนะกราฟแท่งเทียนนะครับยังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆลงมาแต่ว่าใกล้ๆแล้วนะใกล้ๆเบรกกลุ่มก้อนเมฆลงมาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับพรุ่งนี้เราไปโฟกัสกันอีกทีครับว่าพรุ่งนี้นะครับหลังจากประกาศออกมาแล้วตัวสกุลเงินดอลลาร์มีความเคลื่อนไหวอย่างไรเงินบาทนะครับก็จะเคลื่อนไหวนะครับ ผกผันกับดอลลาร์นะครับฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับยังฟันไม่ได้ว่าจะปรับตัวแข็งค่าต่อหรือไม่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับต้องไปวัดกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วก็ในส่วนของกราฟแท่งเทียนยังคง test จุดนี้อยู่นะครับที่เป็นแนวรับนะครับเป็นกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะขาขึ้นฉะนั้นโอกาสที่จะมีการ rebound เหมือนครั้งที่ผ่านมาถามว่ามีไหมมีนะครับถ้ายังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆนะครับแต่ถ้าหลุดลงมาแล้วนี่สิครับเงินบาทในประเทศจะปรับตัวแข็งค่าเลยทีเดียวนะครับผมนะอาจจะไปเห็นประมาณ35 ต้นๆนะครับหรืออาจจะหลุด34 บาทนะครับผมนะครับหลุด 35 มาถึงเรท34 บาทกว่า ตรงนี้นะครับจะ ส่งผลให้ในราคาทองคำในประเทศเนี่ยนะครับจะปรับขึ้นไม่ได้สูงมากนักนะครับผมฉะนั้นใครมีซื้อสูงๆไว้นะครับก็ ยากนิดหนึ่งนะฮะที่จะปล่อยของในช่วงนี้นะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์กับฝั่งซื้อมากกว่าหากตลาดทองนะครับปรับตัวนะครับ ทิ้งดิ่งลงมานะครับและพร้อมด้วยในส่วนของค่าเงินบาทที่แข็งค่าครับตรงนี้อาจจะได้ทองที่ถูกขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยเช่นกันครับมาต่อกันที่พระเอกของเราครับพี่ทองกันบ้างครับพี่ทองตอนนี้นะครับก็ยังคงนะครับทะยานปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับในส่วนของ time frame เล็กๆนะแต่ว่าภาพรวมใหญ่นะครับยังคงอยู่ในเทรนขาลงอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ time frame day นะครับจะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนล่าสุดครับอยู่ที่ประมาณ 1,791 เหรียญครับซึ่งจะมีแนวต้านหลักๆอยู่ที่ประมาณ 1,795 เหรียญที่จะต้องทำหน้าที่ให้ เบรกผ่านโซนนี้ไปให้ได้นะครับผมนะภาพรวมนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆ นะครับส่วนใหญ่แล้วตลาดจะเล่นฝั่งอะไรนะครับฝั่ง sell นะครับผมนะเป็นฝั่งที่ขาลงค่อนข้างที่เปรียบตลาดนะครับขาขึ้นจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อนะครับเบรก 1,795 เหรียญขึ้นไปนะครับผมและกราฟแท่งเทียนอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะนะครับขาขึ้นจะได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะสามารถ เข้าซื้อได้นะครับผมนะฮะจะเหมือนช่วงที่ผ่านมาแหละครับผมนะถ้าเกิดเราลองย้อนไปในส่วนของต้นปีนะครับเช่นช่วงเดือนมกราถึงช่วง15 เมษายนเห็นไหมครับกราฟแท่งเทียนอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆ เป็นไงฮะคนที่เล่นฝั่งซื้อจะได้เปรียบตลาดนะครับหมายถึงว่าราคาทองย่อซื้อย่อซื้อเห็นไหมฮะกราฟพุ่งไปได้ตลอดนะครับผมนะเก็งกำไรฝั่งซื้อเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างได้เปรียบ แต่ว่าในช่วงนะครับหลังช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนเห็นไหมฮะกราฟแท่งเทียนหลุดกลุ่มก้อนเมฆลงมาฉะนั้นนะครับฝั่งซื้อเสียเปรียบทันทีนะครับผมนะ เพราะว่าเมื่อท่านซื้อทีไรนะครับราคาทองก็ปรับลงปรับลงปรับลงนะครับผมนะฮะจะเป็นการเก็งฝั่งซื้อที่ยากมากฉะนั้นนะครับเราต้องรอจังหวะนี้แหละฮะรอให้เขาเบรกกลุ่มก้อนเมฆนี้ไปได้ครับผมนะฝั่งซื้อจะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้ายังเบรกกลุ่มก้อนเมฆสีแดงๆนี้ไม่ผ่านหรือ กลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะตรงนี้นะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับโอกาสที่ในส่วนของราคาทองอาจจะไป test ตรงบริเวณแนวต้านที่เป็นกลุ่มก้อนเมฆแล้วกลับย่อลงมานะครับเล่นกรอบล่างที่ 1,772 เหรียญหรือ 1,765 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวดูให้เป็นเส้น trend line ตัวอย่างนะครับ จะได้เห็นภาพรวมนี่ นะภาพรวมอย่างนี้แหละครับผมนะฮะ จุดเข้าซื้อได้เปรียบตลาดนะครับถ้าดูในส่วนของ RSI ประกอบเห็นไหมครับใครที่ซื้อที่ประมาณ 1,600 กว่าๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นจุด best zone ซื้อที่ดีนะครับผมนะเห็นไหมฮะซื้อปุ๊บนะครับ RSI indicator ทำจุด oversold นะครับผมนะโอกาส rebound มีไหมมีเห็นไหมครับผมนะค่อนข้างได้ gap ส่วนต่างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะหรือเป็นช่วงประมาณวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับล่วงมาจังหวะที่ทำจังหวะ oversold เห็นไหมฮะกราฟเส้นสีม่วง test จุดไข่ปลาด้านล่างนะครับนะฮะถือเป็นจุด best zone ในการซื้อที่ดี แต่ณช่วงนี้นะครับจุด RSI นะครับอยู่เหนือเส้น middle range นะครับก็อยู่บริเวณกรอบบนละฉะนั้นฝั่งซื้อจะไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะครับผมนะเป็นฝั่งที่คนที่ซื้อแล้วเนี่ยไปเตรียมตัวขายมากกว่านะครับผมนะบริเวณกลุ่ม บริเวณ overbought zone เนี่ยเส้นไข่ปลาบริเวณเส้น 70 ตรง RSI ตรงนี้นะครับผม นะครับ ฉะนั้นนะครับผมนะฮะถ้าในระยะนี้เรายังมีแนวต้านหลักๆอยู่นะที่ประมาณ 1,795 เหรียญที่ต้องเบรกไปให้ได้เพื่อปรับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับฝั่ง buy จะได้ เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านนะฝั่ง sell ต้องกลับมาอยู่เดียวครับเพราะว่าโอกาสที่จะไป 1,772 1,755 ก็ยังมีโอกาสนะครับผมนะซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่อาจจะเปลี่ยนนะครับทิศทางของตลาดทองก็เป็นได้ครับในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกาในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับพรุ่งนี้ ครับติดตามกันอีกทีครับ มาดูในส่วนของ time frame ที่เล็กลงมาบ้างครับเป็น time frame การลงทุนนะในระหว่างวันนี่แหละนะครับผม นะครับ ภาพรวม time frame ราย 4 ชั่วโมงครับกราฟแท่งเทียนได้ปรับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะฉะนั้น ในระยะนี้ขาเก็งกำไรนะครับ day trade ระยะสั้นนะครับการย่อ buy ยังคงค่อนข้างได้เปรียบตลาดนะครับผมนะจะสังเกตเห็นในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับ เขาได้นะครับเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับนับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับหลังที่เฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมนะ หลังจากนั้นมาครับตัวสกุลทองนะครับก็ปรับขึ้นมาตลอดนะครับฉะนั้นใครย่อซื้อย่อซื้อย่อซื้อนะครับ ก็จะได้เปรียบตลาดเห็นไหมครับอันนี้เป็นการเก็งกำไรอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆฝั่งบายได้เปรียบตลาดนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่เทรดในส่วนของ Forex อะไรพวกนี้มากกว่าครับที่ไม่มีตัวสกุลเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องในตรงนี้ น่าจะ เทรดได้นะครับตามเป้านะครับส่วนใครเทรดทองในประเทศช่วงนี้ต้องกุมขมับนิดหนึ่งครับแม้ว่าในส่วนของ spot นะครับจะย่อลงมาตรงแนวรับที่ดีแล้วก็ตามครับแต่ว่าก็เจอเงินบาทที่ปรับตัวแข็งค่านะครับกดให้ราคาทองนะครับ ปรับตัวได้ ไม่สูงเลยนะครับซื้อมาแล้วก็ออกยากนะครับช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับกนง.เตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยอันนี้อีกการหนึ่งครับ ค่อนข้างยากเลยถ้าเกิดเขาปรับขึ้นนะแต่ว่าภาพพรุ่งนี้นะครับ กลับกันคงดอกเบี้ยต่อเงินบาทอ่อนค่านะตรงนี้นะครับอาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองนะครับก็อาจจะหนุนให้ราคาปรับทะยานปรับสูงขึ้นกว่าปกตินะครับผมนะฮะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับมีทั้ง2อย่างเลยมีตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกามีทั้งในส่วนของกนง.บ้านเราที่จะเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผม เขาขึ้นดอกเบี้ยเงินบาทอาจจะแข็งค่านะครับตรงนี้นะครับต้องไปโฟกัสกันอีกทีนะครับแต่ถ้าภาพรวมในส่วนของนะครับกราฟเนี่ยครับอย่างไรก็ตามแล้วแต่นะครับภาพรวมในช่วงนี้ก็ยังคงเป็นการเก็งกำไรฝั่งย่อซื้อยังคงได้เปรียบตลาดนะครับตราบใดที่กราฟแท่งเทียนยังไม่หลุดกลุ่มก้อนเมฆหรือ1772ล่วงลงมาตรงนี้แหละฮะ ยังไม่หลุดก็สามารถนะครับย่อซื้อได้นะครับแต่แนะนำไปรอดูพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเพื่อปิดลดความเสี่ยงนะครับสำหรับช่วงนี้ใครมีซื้อแล้วนะครับก็ทยอยขายไปดีกว่านะครับผมนะไปรอเล่นพรุ่งนี้ดีกว่าว่าตลาดจะเลือกทิศทางใดนะครับ ฉะนั้นนะครับในส่วนของแนวรับแนวต้านของวันนี้นะครับผมจะให้ที่ประมาณ 1,772 เหรียญถึง 1,765 เหรียญครับตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 29,700 ถึง 29,600 บาทนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าบริเวณแนวรับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมในส่วนของแนวต้านครับเราคงต้องภาวนานะครับให้ ในส่วนของกราฟแท่งเทียนเบรก เหรียญไปให้ได้ครับ ฝั่งซื้อถึงจะมีโอกาสขายทำกำไรได้นะครับผมหมายถึงว่าราคาที่ติดซื้อต่ำเนี่ยอาจจะได้ปล่อยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเจอปัญหาในส่วนของเงินบาทแข็งกดเอาไว้นะครับ ต้องภาวนาให้ในส่วนของตัวเนี้ยนะครับกราฟแท่งเทียนเบรกนะครับ เบรกตรงนี้ไปให้ได้ 1,795 เหรียญตรงนี้แหละฮะเพราะว่าเป้าถัดไปนะครับน่าจะไป test ประมาณ 1,812 เหรียญถึง 1,816 เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ราวประมาณสักนะครับ30,200 ถึง 350 บาทนะครับผมนะก็รอลุ้นกันนะครับผมว่า คืนนี้จะเบรกไปได้ไหมนะครับผม 1,795 เนี่ยนะครับผมหรืออาจจะไปรอพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับทั้งวันเนี่ย spot ยังคงเคลื่อนไหวไม่มากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ฉะนั้นนะครับให้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะสองแนวรับตรงนี้นะครับผมนะ1,772 ถึง 1,765 นะครับ ถ้าโดยรวมนะครับถ้าหลุด 65 เดี๋ยว 55 ก็น่าจะมาครับ ทีนี้เราอาจจะเห็นในส่วนของราคาอยู่ที่ประมาณ 29,450 เลยทีเดียว นะครับ ในส่วนของ 1,735 เหรียญจะเห็นมีโอกาสเห็นไหมนะครับ ก็รอให้หลุด 1,755 ครับ ถึงจะมีโอกาสเห็นนะครับผมนะ ที่ราคาอยู่ประมาณ 29,000 ต้นๆนะครับผม หากยันไม่หลุดนะก็ยังไม่มีสิทธิ์เห็นนะครับผม เพราะว่า อย่างที่บอกครับเทรนด์ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับผมนะ ฉะนั้นนะครับเก็งขาซื้อระยะสั้นนะครับ ตรงนี้เองครับ 1,772 ถึง 1,765 นะครับ แนวต้านครับใครมีซื้อก็ครับก็ภาวนาช่วยกันนะครับผมนะฮะก็แนวขายจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณเบื้องต้นนะวันนี้ 1,795 นะครับ ใครอยากออกก่อนได้นะ 30,030 บาทนะครับ ส่วน 1,816 อยู่ที่ 30,350 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการคำนวณอิงในส่วนของค่าเงินบาทวันนี้นะครับผมนะ ฉะนั้นในส่วนของราคาทองนะครับ ณ เวลาที่ผ่านไปนะครับ อาจจะเป็นช่วงดึกหรือวันพรุ่งนี้เนี่ยราคามันอาจจะมีการขยับเปลี่ยนบวกลบ 50 บาทนะครับ ก็ ขออิงในส่วนของ Gold Spot เป็นหลักแล้วกันนะครับ ส่วนเงินบาทก็อาจจะบวกลบลงมาเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครตั้งซื้อตั้งขายเอาไว้นะครับผม เช่น 30,030 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะถ้ามองว่าเงินบาทแข็งก็ลดราคาลงมาหน่อยก็ได้ ลดไป 50 บาท ถ้ามองว่าเดี๋ยวเงินบาทกลับไปอ่อนค่าบ้างช่วงสั้นๆ ก็บวกไปเลยอีก50 บาท นะครับ ราคาทองมันไม่ได้ fix นะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของกรอบการลงทุนของค่ำคืนนี้นะครับผมนะฮะ ให้เป็นจุดนี้นะครับ ขาขึ้นอย่างที่ผมบอกครับจะได้เปรียบวิธีต่อเมื่อเบรก1,795 เหรียญไปให้ได้นะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ buy นะครับแล้วไปรอลุ้น1,816 เหรียญนะครับ หลุด 1,755 cut loss ครับเพราะว่าขาลงจะกลับมาได้เปรียบนะครับ ตรงนี้สรุปให้แล้วนะครับสำหรับกรอบการลงทุนค่ำคืนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการทันเทรนลงทุนทองครับ สวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ